สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายพร Channel ค่ะ ยายพรก็สิพามาเบิ่งงานที่ยายพรเฮ็ดประจำ เฮ็ดตลอดนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานชิ้นนี้ เฮ็ดแล้วไปแล้ว เฮ็ดแล้วไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว งานชิ้นนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็เป็นแก๊สเป็นจ่อมก็บ่เอา ที่ตัดก็มีส่ำนี้แหละค่ะ ตัดนี่ อันนี้ ตัดหางออกให้มันเบิด ตัดบ่หลายก็โอเคอยู่ งานตัวนี้เฮ็ดแล้วไปแล้ว อันนี้คือของ มันเป็นจ่อมหน่อยๆ นึง แต่บ่ได้เอา มันสิคู่กับงานตัวนี้จ้ะ ออกมาหน้าตาเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ ตัวนี้สิดึงออกยากแน่จักหน่อย จักเครื่อง เฮาก็บ่มีหยังหลาย ก็ตัดแค่หม่องนี้ ตัดแค่อันนี้มันออก อันนี้ของดีจ้ะ ยังบ่ทันได้ตัด แต่ตัวนี้ของเสียเป็นจั่งซี้ มันเป็นแก๊สอักษาอยู่ นี่เพิ่นก็ยามเพิ่นประกอบกัน อันนี้เป็นอะไหล่ของตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮ็ดยามใด เฮ็ดตัวนี้ยามใด ก็คือตัวนี้ก็คือต้องได้เฮ็ดอะ มันสิประกอบกันจั่งซี้ คือบ่ลง ลงแล้ว ประกอบแบบนี้ เรียบ อ้าว อันนี้ก็ต้องเข้าอยู่ทางในแหม อันนี้ออกอยู่ข้างนอก นี่ก็ต้องเข้าทางใน ไล่มันน่ะ โอเค มันก็เป็นจั่งซี้ หม่องนี้เขาก็สิติดสติกเกอร์จ้ะ อันนี้ปุ่มกด ถ้าเฮ็ดอันนี้เท่าใด ถ้าเฮ็ดที่อันนี้เท่าใด อันนี้ก็ต้องเฮ็ดเท่ากัน ตลอดเลย เริ่มงานกองแล้ว เริ่มกองแล้ว อันนี้ก็ใส่กล่องละ 50 โต เป็นจั่งซี้ ซ้อน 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 เอาซ้อนกัน แล้วก็เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นขึ้นมา ไปหาชั้น ชั้นละ 10 โต เบิ่งอีกเครื่องหนึ่งนำพร้อมเนาะเนาะ เฮ็ดสอง เบิ่งสองเครื่อง ฮ้องอีกละ จักมันฮ้องหยัง ตกหล่น ฮ้องหยังวะ นี่เห็นไหม ตัวดีดกองบ่เข้า เนี่ยนี่มันเข้าดีอยู่นะ จัดการจักบาดกันนะจ๊ะเด้อ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายพรด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ